วันนี้เราชักชวนคนมาฟังธรรมนี่ก็ได้ประโยชน์ใช่ไหม พระองค์เรียกว่าสวนานุตตริยะ การฟังที่ประเสริฐนะ พระองค์บอกการฟังอย่างอื่นก็มีอยู่นะฟังเสียงพิณเสียงกลองเสียงสัง นะฟังเสียงสูงสูงต่ำต่ำเราก็ไปฟังคอนเสิร์ตฟังอะไรเนี่ย พระเจ้าบอกยังไม่ประเสริฐหรอก มาฟังคำของตถาคตหรือสาวกของตถาคตเป็นการฟังที่ยอดเยี่ยมกว่าการฟังทั้งหลาย นี่ สวนานุตตริยะ สิ่งที่ประเสริฐ6อย่างที่อริยะเขาทำเนี่ย การเห็นที่ประเสริฐการฟังที่ประเสริฐ การศรัทธาที่ประเสริฐการศึกษาที่ประเสริฐการบำรุงที่ประเสริฐและการตามระลึกที่ประเสริฐ สิ่งประเสริฐ6อย่าง เพราะนั้นโยมจะไปเห็นใครเนี่ย เวลาในชีวิตโยมก็ไม่เยอะนะใช่ไหม ต้องเลือกการเห็นด้วยนะผู้เจ้าบอก ต้องเห็นสิ่งที่ประเสริฐคือเห็นตถาคตหรือสาวกของตถาคต นะ ไปฟังสิ่งที่ประเสริฐ แล้วก็ศรัทธาสิ่งที่ประเสริฐด้วย ไม่ใช่ไปศรัทธา อะไรก็ไม่รู้นะ บางทีบ้านชาวพุทธก็น่าหนักใจเหมือนกันนะ ก็มีบ้านนกเยอะเยอะอ่ะฝรั่งเขาเรียกบ้านนก นะ อยู่ตามมุมบ้านนะ เป็นเรือนเล็กๆนะ นกหนูก็ไปอยู่เต็มเลย เช้ามาเราก็ไหว้เย็นมาเราก็ไหว้อาตมาก็ไหว้เหมือนกันนะ แต่ก่อนเนี่ยก่อนบวชนี่พ่อแม่ก็สอนมาก่อนออกจากบ้านเราก็ไหว้กลับมาบ้านเราก็ไหว้ พอเราปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติมา ตกลงใครหน้าไหว้ใครหรือมันมีจริงหรือเปล่าเนาะ เทวดาจะมาอยู่ไหมโยมในบ้านเล็กๆอย่างเงี้ย ไม่มีไม่มี พระพุทธเจ้าบอกว่าเทวดาเขาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์